เราพูดเสมอว่าถ้าเป็นครูและหักห้ามใจไม่ได้เนี่ย
อย่าเป็นครู
อย่าเป็น
ใช่
โดยเฉพาะกับเด็กกับอะไรเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดรู้ตัวตัวเองมีข้อบกพร่องด้านเนี้ยอย่าเป็นครู
ถูก
อืม
ล่าสุดจ้ะ ไปบุกจับตัว นายสมิธ อายุ สี่สิบเก้า
เออ
เป็นข้าราชการครูสอนวิชาอะไร ศิลปะ นี่ศิลปะนะ
ค่ะ
ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่สระแก้ว
อืม
เออ
นะครับ ตอนไปจับเนี่ยกำลังหลบหนีไปเลย
อืม
อืม
ไปอยู่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะเธอนะสืบสวนสอบสวนพบว่าอะไรคุณครูรายนี้ครับก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศเด็กนักเรียนหญิงชั้นป ห้า
อืม
เธอเด็กปห้า
ปห้า
เท่านั้นเอง
เด็กน้อยเลยนั่นน่ะ
อืม
หลอกเขาลวงเขาแล้วก็กระทำการรุนแรงจนเด็กเนี่ยได้รับบาดเจ็บทุกข์ทรมานแล้วก็ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายนะครับ
อืม
เด็กต้องอยู่โรงพยาบาลเลยอยู่โรงพยาบาลร่วมเดือนเลยจากอาการบาดเจ็บนะครับหลังรับแจ้งว่าครูคนนี้เนี่ยมีการกระทำต่อเด็กแบบนี้ก็เลยเร่งรวบรวมหลักฐานแล้วก็ขออนุมัติหมายจับ ไปจับนะครับซึ่งการกระทำเช่นนี้เนี่ยแน่นอนแหละมันคืออาชญากรรมร้ายแรงนะครับ
อืม
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ก่อเหตุเป็นครูคุณผู้ฟังแต่กลับทำตัวเป็นภัยสังคมเป็นอาชญากรเงียบแบบนี้ เราต้องจับเลยจะไม่ยอมให้ก่อเหตุแบบนี้ซ้ำอีกเด็ดขาดนะครับก็มีการตั้งข้อหานะกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามกระทำการอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีพรากเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีไปจากบิดามารดาผู้ปกครอง พาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปการอนาจารแม้ผู้นั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม นี่
อืม
นะครับ ชั้นสอบสวน ชั้นจับกุมผู้ต้องหาให้การสารภาพตลอดข้อกล่าวหาแต่อ้างว่า เด็กมันมายั่ว
อืมอืม
โอ้ยเด็กปห้าจะมายั่วอะไรล่ะ
เด็กปห้า อายุสิบเอ็ดจะมายั่วอะไร
เข้าใจไหมเธอ
อืม
นี่ งงเลย
อืม
งงเลย
เนี่ยงง บอกจะมายั่วอะไรเด็กอายุสิบเอ็ด
เด็กน้อยจับเข้าคุกไปเลย
ก็จับเลยจับให้มันเข็ดเลย แล้วอายุต้องสี่สิบเก้าปีแล้วไม่รู้จักยังคิดยังทำ
พวกเนี้ย พวกเนี้ยต้องลงโทษด้วยการจับตอนเลยเนาะ
จับตัดให้หมด
เนาะ ต้องตอนเลยอ่ะ
จริง คือถ้าเกิดเขาเรียกว่าไงอะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ด้วยแล้วมาเป็นครูแบบนี้ด้วยอะเธอ
อืม
มันต้องหาวิธีควบคุมอารมณ์ตัวเองอย่ามาทำอะไรกับเด็กแบบนี้คือเวลาเห็นข่าวอย่างนี้นะมันสะเทือนใจเธอเข้าใจปะเ
ใช
อืม
พราะบางทีเนี่ยเราส่งลูกไปเรียนหนังสือเพราะเราหวังว่าโรงเรียนจะเป็นที่ที่ปลอดภัยไง
่ เออ
เธอเข้าใจปะทุกวันนี้พ่อแม่ บางคนบอกว่าโหเลือกเลือกโรงเรียนลูกแทบตายเธอบางโรงเรียนนะโรงเรียนดีเลย พอเข้าไปถึงปุ๊บครูมีพฤติกรรมแปลกๆก็ต้องเอาออก
ใช่
หลายโรงเรียนมีนะโรงเรียนดังๆอ่ะ
อืม
เด็กก็ไม่พูดเด็กเอ๊ะกลับมาทำไมจากที่สดึใสเงียบๆสรุปเด็กโดนขังห้องน้ำมั่งเด็กอะไรบ้างบางทีอ่ะโรงเรียนอ่ะดีแต่บางทีครูอ่ะบางทีมันเราเวลาคัดเข้ามามันก็แปลกๆบางทีเราไม่รู้ว่าแต่ละคนจิตใจเขาเป็นไงไงเธอ
ซ ม ๆเด็ก ซึมๆ
เนี่ยคุณผู้ฟังเราคุณนกน้อยบอกว่าเคยทำมาแล้วนะจากโรงเรียนเก่าแล้ว
เข้าใจปะ
มาสอนที่นี่
ก็ย้ายมาสอนอีกโรงเรียนหนึ่ง
พฤติกรรมนี้ไม่เปลี่ยน ก็ยังมีพฤติกรรมเดิม
เลวนะอย่างนี้ต้องเรียกเลวนะ
แสดงว่าอันเนี้ยเป็นการทำแบบติดตัวเป็นสันดานน่ะ
ๆใช่ ใช่ อืม
ไม่ควรเป็นครูนะ
จริง
อือฮึ
เออ
แล้วเด็กๆหนูๆฟังไว้นะลูกถ้าโดนทำอะไรแบบเนี้ยไม่ต้องอายบอก
บอกเลย
ใช่
เลยบอกผู้ปกครองเลยลูกอย่าไปอายค่ะ
บอกมาเลยว่าหนูหนูโดนแบบเนี้ยมันทำแบบเนี้ยเราจะได้จัดการให้ทันท่วงทีลูก
ใช่
อืม
เพราะเด็กบางคนน่ะ
ไม่รู้
กลัว
แล้ว
อาย
และเด็กบางคนไม่รู้ว่าแบบ ถึงตรงไหนที่มันเป็นจุด private part อะ นึกออกเปล่าที่แบบพื้นที่ส่วนตัวที่ไม่ให้ใครมา
เออ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพ่อกับแม่ต้องสอน
ยุ่ง ต้องสอน
ไม่ต้องกลัวว่าไอ้หนูไปแตะลูกถ้ามีใครมีพฤติกรรมแบบนี้มาแตะตัวหนูที่ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่ป้าไม่ใช่ยายแล้วเลยไปถึงตรงนี้ตรงนี้หนูต้องมาบอกแม่เลยนะลูก
อืม
บอกเลยทุกเรื่อง
หนูไม่ต้องกลัวนะลูกเราเป็นเพื่อนกันรู้กันด้วยกันทุกเรื่อง
อืม
ใช่
ต้องสอนเลยมันหมดสมัยแล้วที่พอเวลาจะมีเรื่องราวอย่างนี้เข้ามาวิทยุจะพูดเรื่องนี้เรื่องเพศหรี่เสียงปิดเสียงไม่ให้ลูกฟังหรือเวลาที่จะมีซีนอะไรต่างๆปิดเธอเปิดแล้วสอนพอเวลามีซีนอันนี้บางบางอย่างสอนลูกเลยว่าเออมันเป็นการแสดงลูกแต่ถ้าเกิดเจอแบบนี้เราไม่ควรจะทำนะอะไรสอนลูกเลย
ใช่
และที่สำคัญพ่อแม่ก็ต้องฟังลูกด้วยนะ
ใช่
อืม